ตั้งแต่รัฐบาลนี้มา มาครองเมืองเนี่ย ปรัชญาเปลี่ยนไปเลยจากรัฐบาลก่อนรัฐสมัยพรรคพลัง พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยนะ ก็จะมีปรัชญาก็คือ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส แต่รัฐบาลนี้นะครับ เพิ่มรายจ่าย ลดรายได้ ไม่ให้โอกาส ตั้งแต่รัฐบาลนี้มา มาครองเมืองเนี่ย ปรัชญาเปลี่ยนไปเลยจากรัฐบาลก่อนรัฐสมัยพรรคพลัง พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยนะ ก็จะมีปรัชญาก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส แต่รัฐบาลนี้นะครับ เพิ่มรายจ่าย ลดรายได้ ไม่ให้โอกาส คือไม่ให้โอกาสคนจนได้ลืมตาอ้าปากเลยนะครับ ตอนนี้ แต่แต่เขารัฐบาลเขาเก่งอยู่อย่างนะ เขาเขาลดชนชั้น ลดเขาเรียกอะไรความเหลื่อมล้ำ จาก คนรายได้น้อยคนรายได้ปานกลางกับคนรายได้สูงเนี่ยลดลงเหลือเหลือระดับเดียวเลยคือคนรายได้เหลือคนรายได้น้อยระดับเดียวเลยคนรายได้ปานกลางตายเรียบ ก็เหลืออยู่สองชั้นคือมหาเศรษฐีกับยาจกนะไม่มีชนชั้นกลาง <laughs> จนกันเหมือนกันหมด ก็รอเลือกตั้งกันอยู่นะครับตอนนี้พรรคการเมืองก็เปิดนโยบายกันโอ้ยพรรคเพื่อไทยเปิดมานี่ฮือฮากันยังไม่จบเลยเรื่องค่าแรงหกร้อยบาท นะผมว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับค่าแรงหกร้อยบาทนี่ผมว่า สมองคงต้องเอาสมองมามาเกลี่ยเกลี่ยดูนะครับว่ามีปรสิตอยู่ในนั้นเยอะไหมนะครับ คือค่าแรงเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังอยู่นะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย แค่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เพิ่มค่าแรงให้ตามตามค่าเงินเฟ้อ นะครับแปดปีมาเนี่ยณวันนี้ ค่าแรงควร ถ้าเพื่อไทยยังอยู่นะ ก็ควรจะห้าร้อยกว่าบาท นะครับควรจะสี่เอ่อน่าจะประมาณห้าร้อยบาท ค่าแรงณวันนี้ นะครับแล้วปีเจ็ดสิบเนี่ยมันหกร้อยบาทมันก็ไปไปเป็นไปตามไอ้เขาเรียกอะไร ค่าเงินเฟ้อเป็นไปตาม step อยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยค่าแรงค่าแรงงานขั้นขั้นต่ำเนี่ยควรจะขึ้นทุกปีตามค่าเงินเฟ้อ นะครับอย่าง อย่างที่พรรคก้าวไกล นะนำเสนอมาอันนั้นอันนั้นผมก็เห็นด้วยนะกับพรรคก้าวไกล แต่ ยังไงผมก็ยังเชื่อมือพรรคเพื่อไทยมากกว่าว่า เพื่อไทยก็ทำได้จริงอ่ะอย่างตอนตอนที่ขึ้นสามร้อยบาทเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหตอนนั้นฮือฮามากเพราะมันโดดเลยก้าวกระโดดจากหนึ่งร้อยห้าสิบมาเป็นสามร้อยเลยขึ้นเท่าตัวเลยตอนนั้น เอ่อ เขาบอกว่าเขาบอกว่า ผู้ประกอบการจะตายเรียบจริงๆเขามีเขามีมาตรการช่วยเหลือ ผู้ประกอบการอยู่แล้วโดยการลดภาษี ภาษีเงินได้ นิติบุคคลนะครับเขาก็ลดก็คือ จำนวน เปอร์เซ็นต์ที่ลด ดอกเบี้ยกับเปอร์เซ็นต์ที่เอาไปขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย จากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยเนี่ย ผู้ประกอบการ ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ ซึ่งผู้ผู้ประกอบการเนี่ย พอหลังจากใช้ไปสักพักเนี่ยผู้ผู้ผู้ประกอบการที่ไม่เข้าใจ ตั้งแต่ต้นเนี่ย ยิ้มทุกคนน่ะนะครับเพราะอะไรไหมเอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆเลย ถ้าคุณเป็น เขาบอกว่าอะไรนะวิสาหกิจ เอ่อ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะจะพัง เอามาคิดง่ายๆเลยถ้าถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กๆเอาเอาเอาง่ายๆนะครับ อย่างผมเปิดร้านขายของชำแล้วกัน ผมมีลูกจ้างอยู่ในร้านสามคนถ้าผมจ้างเขาสามร้อยนะ แล้วอยู่ๆผมขึ้นให้เขาหกร้อยนะ นะ แล้วที่เดิน หน้าสลอนสลอนเนี่ยได้หกร้อยหมดเลยถามว่า ระหว่างคนที่ได้สามร้อยเข้ามาซื้อของในร้านของชำผมกับคนที่ได้หกร้อยทุกคนได้หกร้อยแล้วเข้ามาซื้อของในร้านของชำของผมเนี่ย ผมจะขายให้กับกลุ่มไหนได้เงินมากกว่ากันนะครับ พอทุกคนได้หกร้อยทุกคนกล้าจ่ายทุกคนกล้าใช้ถูกไหม เงินก็จะหมุนเวียนนะครับ แล้วผู้ประกอบการไม่ต้องห่วงเลยว่าไอ้มาม่าของคุณจะขายไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ น้ำมันพืชของคุณจะขายไม่ได้ก็ทุกคนมีเงินน่ะนะครับเขาเขาจับจ่ายเขาซื้อหมดอะนะครับคนจนมีเงินก็ซื้อนะครับคนรวยมีเงินก็เก็บ นะครับอย่างไหนมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่ากัน ให้คนรวยรวยล้นฟ้ายังไง นะครับมันก็เก็บ นะครับมันเอาไปลงทุนแล้วมันก็มาขูดรีดแรงงาน นะครับส่วนคนจนเนี่ยมีก็จ่ายนายกทักษิณเนี่ย เคย เคยเคยแสดง วิสัยทัศน์มาครั้งหนึ่งว่าการที่แกโยนเงินไปให้กองทุนหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านละล้านเนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่ารัฐบาลต้องไปกู้เงินมาก็ตามโยนไปหมู่บ้านละล้านผลที่ได้กลับมาเนี่ยกลับมาถึงถึงรัฐบาลเนี่ย มันจะหมุนทั้งหมด ห้าอย่างน้อยห้าคลิกคือ ภาษีมูลค่าเพิ่มจะหมุนห้าคลิก ห้าคลิกคลิกละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารัฐบาลไปกู้เงินต่างประเทศดอกร้อยละ เอาสมมติว่าร้อยละสี่แล้วกันนะครับแล้วโยนไปให้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็เอาไปหมุนเวียน แล้วก็กลับมาหารัฐบาลเจ็ดคลิกเนี่ยรัฐบาลเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่มาได้ภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้ ธุรกิจเดินนะครับกลไกทางด้านเศรษฐกิจตั้งแต่รากรากหญ้าเนี่ย หมุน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 ไปจนถึงระดับผู้ประกอบการ ทุกคนมีตังค์หมดเลย นะในยุคนายกทักษิณเนี่ยทุกคนมีเงินหมด แต่ผมทำอะไรผมก็ได้ตังค์หมดมานะวันนี้โรงเรียนสอนงานไม้ผมเงียบเชียบนะครับ นะคนไม่มีตังค์เติมน้ำมันมาเรียน นะคนไม่มีตังค์จ่ายค่าที่พักมาเรียน นะครับคนไม่มีเงินซื้อเครื่องมือที่จะมาเป็นมาเริ่มอาชีพช่างไม้ นะครับ ทุกคนฝืดหมดเลย รวมทั้งผมด้วยนะครับ ฝืดหมดเพราะนั้น ประชาชนทำได้อย่างเดียวคือก้มหน้าก้มตารับกรรมทนกับรัฐบาลที่เฮี้ยนี้ไป ซึ่ง มันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ประชาชนจะต้องอดทนนะครับ ผมเคยไปต่อสู้มาหลายรอบนะครับผมเคยแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาหลายรอบตั้งแต่ผมยังรับราชการนะครับผมไม่เคยเห็นด้วยกับการรัฐประหาร ไม่ว่าคุณจะรัฐประหารด้วยเหตุผลเลิศหรูขนาดไหนไม่ว่ารัฐบาลที่ผมเลือกจะทุจริตขนาดไหน ก็ไม่มีกองทัพหน้าไหนที่ที่มีสิทธิ์ที่จะมารัฐประหารนะครับ รัฐบาลที่ผมเลือกเข้าไปถ้ามันโกงอีกสี่ปีผมก็ไม่เลือก นะครับอีกสี่ปีผมก็ไม่เลือก นะครับ หรือ มันเสียผลประโยชน์กองทัพ นะครับ หรือกลุ่มทุน กลุ่มทุนนิยมล้าหลัง เขาเสียผลประโยชน์ ความจริงกลุ่มทุนนิยมล้าหลังเนี่ยไม่น่าจะต้องเสียประโยชน์อะไรเดี๋ยวว่าวันหลังผมจะคุยเรื่องเนี่ยนะครับไอ้เรื่องกลุ่มทุนนิยมล้าหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ขอกินกาแฟก่อน สวัสดีครับ